สวัสดีหัวหินครับ วัดเขาตะเกียบ ซอยกัน วัดเขาตะเกียบหัวหินครับผม สวัสดีครับ <laughs> ไปซอยกัน อย่างเอา นี่เป็นบรรยากาศภายในครับ แล้วก็อยู่บนยอดวัดแล้วครับ นี่ อยู่บนยอดวัดแล้ว วิวทิวทัศน์ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นชายหาด โน่นฝั่งนี้ก็จะเป็น ทะเลเหมือนกัน ลมเย็น แต่แดดแอบแรงไปนิดนึง ใช้เหรียญเคาะระฆัง ไม่มีเหรียญ ได้เวลาลง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด เกิดเหตุชุลมุนขึ้นนิดหน่อยครับ มีเหตุชุลมุนครับมีเหตุชุลมุน เกิดเหตุชุลมุนครับ อ๋อ เออเขาให้อาหาร
Don't be scared.
อ๋อ
Oh, that is so nice.
เฮ้ยเฮ้ย
Hey, come on.
เฮ้ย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 
All right, that's good. Enjoy your eating, monkey.
นี่เราไปจุดชมวิวเอ้ยอ๋ออ๋อตรงนั้นเป็นวัดเหรอพี่ ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ชิวเนาะ ดูจาก <coughs> อากาศดูจากสิ่งแวดล้อมแล้วน่าจะเป็นการแบบ เงียบเป็นปกติใช่ไหมพี่ คือมันไม่ใช่เงียบผิดปกตินะครับมันคือมันเงียบเป็นปกตินะ ไม่ค่อย มีนักท่องเที่ยวอะไรแบบ ชุกชุมมากขนาดนั้น ไงพวก ไงพวก ไง ไงพวก อุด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  ฟ้องเลยได้ไหมฟ้องใครได้เนี่ย ดู กัดปอกขาด <laughs> ลื้อของบนรถ ไปขโมยของใครมา ฮะไปขโมยของใครมา มาคืนเลย นี่เราอยู่ที่ หาดตะเกียบนะครับ บรรยากาศ โดยรอบ ลมเย็นดี ไม่ใช่เย็นดีธรรมดานะครับ เย็นที่เข้าขั้นว่าแรง แล้ววันนี้ เราได้มี ภารกิจก็คือ ไหนๆก็มาแล้วนะครับเราก็จะเป็นการวิ่ง ไปถึงนู่นเลย ลมแรงมากครับผม เย็นสบาย โอ้โห แต่บอกเลยวิ่งยากมาก เหนื่อย เข้าสามกิโลแล้วครับจะไม่ถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลย ลมก็แรงด้วยโอ้โหลมแรงแดดร้อน ไป ตอนนี้กลับแล้วครับ โอ้ยกลับละ ไม่ไปถึงตรงนู้นนะ พอดีเพิ่ง กลับมาวิ่ง ไม่น่าจะไหวไหวแหละครับแต่ว่ามัน จะบอบช้ำเอา ไว้โอกาสหน้าดีกว่า น้ำน่าจะ หน้าหาดนี้น่าจะอยู่ประมาณห้ากิโลเกือบหกกิโลนะครับ ผมวิ่งได้ประมาณ ตอนนี้ผมเอาแค่ สามโลครึ่ง ไปกลับก็เจ็ดกิโล พอแล้ววันนี้ เพิ่งเริ่มวิ่งได้สองวัน หรือฟื้นใหม่ เดี๋ยวจะเจ็บซะก่อน จบแล้วครับ เจ็ดกิโลวันนี้ หน้าหาดตะเกียบ ลมเย็นสบาย เดี๋ยวกิจกรรมส่งท้ายผมก็จะว่ายน้ำสัก สิบนาที ว่ายน้ำเล่นน้ำสักสิบนาทีก่อน ล้างตัว ดูดูดูลมเลยพัดหมวกปลิวอ่ะ ดูดูดูพัดหมวกปลิวแรงว่ะ โอเค